สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงค่ะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ ในเครือของบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้ค่ะรถรุ่นอีกที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นหายากเลยนะคะ จะเป็นตัว Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT Cab นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ 797,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็น 2002 ขับ 2 ค่ะ ตัวนี้จะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ วันนี้มาพร้อมชุดแต่งสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงพามาชมค่ะว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากตัว ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ตัวนี้หญิงติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยให้ลูกค้านะคะ ก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีตัดสีดำด้านแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รถของเรานะคะ ดูเท่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมด้วยตัวสกู๊ปทรงเตี้ยเนี่ยก็จะไม่บังทัศนวิสัยในการขับขี่ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ตัวชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยหญิงเปลี่ยนเป็นชุดแต่ง F150 Spider นะคะ ก็จะมีที่เปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ จะเปลี่ยนเป็นให้แบบกระจังหน้าฟอร์ดแบบชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัวหนังสือคำว่าฟอร์ดตรงกลางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบสีขาว ตัวหนังสือเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการสีอะไรหรือว่าอยากจะให้ตัดขอบสีอะไรนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟแบบนี้เลยนะคะ LED 3 จุด เวลาเปิดกลางคืนก็จะขึ้นเป็นไฟสีขาว 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านหน้า หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นกันชนของรุ่น F150 เลยนะคะ ก็จะเป็นกันชนสีดำนะคะ สีดำด้าน ตัดขอบชายกันชนด้านล่างนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ตัวชายกันชนด้านล่างตรงนี้ค่ะ ลูกค้าถ้าไม่ชอบสีบรอนซ์เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ มีสีดำให้เลือกสีแดงหรือว่าชอบสีบรอนซ์เงินก็แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่น Cab XLT เนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกหน้ามาให้แล้วนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เลย ลูกค้าสามารถเปิดเวลาฝนตกหนักได้เลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักๆนะคะ เปิดก็ช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นค่ะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของตัว F150 เลยตัวนี้เลยนะคะ มีไฟหรี่รูปตัว C แบบนี้เลย ก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็พื้นหลังจะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าสังเกตดีๆ ก็จะเหมือนตัวสไปเดอร์นะคะ เป็นชื่อรุ่นของเขาเลย แล้วก็มาที่ไฟหน้าของเราบ้างนะคะ หญิงจัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะ ก็จะอัปเกรดแบบเต็มระบบเลยค่ะ ตัวไฟหน้าของรุ่นนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นไฟวงแหวนล้อมรอบแบบนี้ สวยเท่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวไฟมัสแตงนะคะ จะเป็นไฟ3ขีดเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ2 step ถ้าเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ แล้วก็ตัว รุ่น XLT ยังไม่มีไฟ Daylight มานะคะ หญิงติดตั้งเพิ่มให้นะคะ พร้อมทำแบบ2 step เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ สวยๆ พร้อมกับตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ match กับชุดแต่งของเราได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ชมด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มจะเป็นตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ ตัวซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านนะคะ สีเดียวกับตัวกันชนด้านหน้า แล้วก็จะเป็นทรงเรียบนะคะ แต่ก็จะมีแบบว่าเว้าๆแบบนี้นะคะ จะได้ไม่เรียบจนเกินไป ตัวซุ้มล้อของเราไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดนะคะ ก็ติดตั้งโดยการมีกิ๊บล็อกล็อกให้อย่างแน่นหนานะคะ แล้วตัวซีลงานเก็บงานนะคะ หญิงก็ย้ำให้ช่างเขาเก็บงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาชมที่ล้อแม็กของเราบ้างค่ะ ตัวล้อเนี่ย แม็กเนี่ยค่ะ ใช้ของ Cosmic นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายมาเวลนะคะ ลายยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยใส่เป็น Monster นะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ เป็น Maxxis ค่ะ 70 700 นะคะ ตัว Maxxis ขนาด 16 นิ้วนะคะ ตัวซีรีส์ยาง 265 70 R16 นะคะ ตัวนี้ก็จับคู่กันได้อย่างสวยงามและลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวแก้มข้างเนี่ย ปกติจะเป็นโครเมียมนะคะ หญิงปิดเป็นสีดำให้นะคะ จะได้ match กับตัวชุดแต่งของเรา แล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ เพิ่ม แล้วก็ตัวกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะคะ มือจับสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เพิ่มเติมเป็นเบ้ากันรอยนะคะ สีดำด้านตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ตรงตั้งแต่ประตูถึงด้านท้ายเลยก็ติดเป็นสติกเกอร์กราฟิกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกลายเองเลยนะคะ ติดเป็นลายคำว่า Ranger นะคะ แบบสาดโคลนนะคะ ตัวสติกเกอร์ก็เป็นสีดำ ตัวสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกลายเลือกแบบและเลือกสีของสติกเกอร์ได้เองเลยนะคะ พร้อมกับติดฟิล์มเซรามิกค่ะ ด้านข้างก็ติดเป็น 60% นะคะ ด้านหน้าก็ 60% เช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับตัวกันสาดนะคะ ติดให้ 4 ชิ้นด้วยถึงช่อง cab เลยนะคะ กันสาดเป็นของตรงรุ่นของ Ranger เลยนะคะ พร้อมกับด้านบนค่ะ เพิ่มเติมเป็นราวหลังคาสีดำให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นตัวแคป XLT ยกสูงเขาก็จะมีบันไดข้างมาแล้วนะคะ ตรงนี้เลย ก็ชิ้นใหญ่ค่ะ เหยียบขึ้นง่ายนะคะ ไม่ลื่นด้วย ด้านท้ายนะคะก็จะมีตัวครอบฝาถังน้ำมันตรงนี้เลยค่ะ มีสัญลักษณ์ตัว Ranger สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้รถของเราสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ ติดตั้งพื้นกระบะตัว liner ให้ด้วยนะคะ เวลาใส่ของด้านหลังก็รถของเราจะได้ไม่เปื้อนนะคะ พร้อมกับตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ ตัวท็อปของเขาเลยนะคะ แบบแขนยาวนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ เป็นรุ่นยอดฮิตของเขาเลยนะคะ ชมด้านท้ายก็จะมีตัวครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายเพิ่มให้สีดำด้าน พร้อมกับสติกเกอร์กราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีคำว่า Ranger สีแดงตัดกับตัวสีขาวได้เป็นอย่างดีนะคะ มือจับของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงปลายดาบแบบนี้เลย สวยเท่พร้อมกับช่วยลดริ้วรอย เวลาเราเปิดฝาท้ายด้วยนะคะ พร้อมกับตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะคะ มีหูลากจูงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็จะมีไฟเวลาถอยหลังจะมีไฟขึ้นด้วยนะคะ พร้อมกับตัวตุ้มตัวนี้นะคะ สามารถลากรถลากเรือได้จริงนะคะ แล้วก็รุ่น XLT เนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังแบบกะระยะนะคะ ก็ยังใช้งานได้เป็นปกติดีนะคะ ก็เรียกได้ว่ารถคันนี้ XLT คันนี้นานๆทีนะคะ จะมีหลุดมานะคะ ก็สนใจยังไงสอบถามหญิงได้ เดี๋ยวพาไปชมด้านในค่ะ ด้านในนะคะมี พิเศษจัดให้เต็มเลยนะคะ แคปรุ่น XLT นะคะ เป็นแบบเปิดได้แบบนี้นะคะ ช่องแคบนะคะ กว้างขวางนั่งสบาย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยหญิงก็เพิ่มเติมให้เป็นเบาะแคปนะคะ สีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ จะ match กับตัวเบาะด้านหน้านะคะ เบาะด้านหน้าปกติรุ่นแคป XLT เนี่ยจะเป็นตัว เบาะผ้านะคะ ตัวนี้หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ ก็ match กับตัวเบาะแคปเลยนะคะ แล้วก็เกรดหนังเป็นเกรดแบบพรีเมียมเลยนะคะ ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับรุ่นนี้นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยมีตัว cruise control ด้วยนะคะ พวงมาลัยของเราก็จะหุ้มหนังนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย และพิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ หญิงเปลี่ยนเครื่องเสียงให้ใหม่ด้วยนะคะ จะเป็นเครื่องเสียงแบบตัว Android นะคะ ขนาด 9 นิ้วตัวนี้สามารถ touch screen ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นสามารถดูหนังได้นะคะ ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาเพิ่มได้เลยนะคะ เรียกได้ว่ามีโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงเนี่ยอยู่ที่จอ เครื่องเสียงของเราเลยนะคะ ตัวเกียร์ก็จะเป็นอย่างที่แจ้งจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ย แต่งครบแต่งเต็มเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ แคปเกียร์ออโต้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดหญิงได้เลยนะคะ ที่ไหนหารถไม่ได้นะคะ มาหาหญิงค่ะ หญิงมีรถให้แน่นอนนะคะ ก็สนใจนะคะ โทรหาหญิงได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงค่ะ 087 ค่ะ 679 5969 นะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชุดแต่งที่แต่งเต็มแบบนี้นะคะ แจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยค่ะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกันง่าย ๆ ค่ะ สามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไปเก็บเอกสารให้ถึงบ้านเลยค่ะ แล้วหญิงก็จะนำรถเท่ๆคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้ถึงบ้านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ